สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ผมโดบอีกเช่นเคยนะครับวันนี้อยู่กับเกม ArcheWorld นะครับอีกหนึ่งวิธีสำหรับคนที่มีที่ดินหรือว่าบ้านเช่านะครับมีพื้นที่เนี่ยรอบๆบ้านเนี่ยมันสามารถไปซื้อต้นไม้มาปลูกได้ ต้นไม้เนี่ยก็จะใช้โกในเกมนะครับเป็นเงินในเกมที่จะเอามาซื้อนะเป็นวิธีการเปลี่ยนโกนะครับไปเป็นบูซอก็คือเหมือนกับเอาวัตถุดิบเนี่ยไปขายนะครับมันมีสิ่งของที่ขายได้อยู่แล้วก็ผมขายได้วันหนึ่งเนี่ยประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ บูซอเลยทีเดียวเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูว่าผมทำอะไรครับอย่างแรกเลยนะครับผมจะต้องปลูกต้นไม้ให้ได้วัตถุดิบสามอย่างนะครับ ต้นที่หนึ่งก็คือต้นไม้แบบนี้นะครับ ต้นไม้ก็แต่ละต้นมันก็ไม่เหมือนกันนะให้เราดูที่ตาม map เนาะ นะครับตาม map ว่า map นี้มันเป็นภูมิภาคอะไรนะครับแล้วก็ไปดูว่าต้นไม้ที่ร้านค้าเนี่ยเป็นเป็นภูมิภาคเดียวกันหรือเปล่านะครับเห็นไหม tropical เหมือนกันนะฮะถ้าปลูกผิดฤดูเนี่ยผิดที่เนี่ยมันก็จะได้น้อยนะครับมันก็จะไม่คุ้มกับโกที่เราเสียไปเพราะโกในเกมเนี่ยหายากอยู่นะเพราะว่ามันฟาร์มมอนเนี่ยมันไม่ได้ไม่ไม่ได้เงินในเกมจากการฟาร์มมอนนะมันต้องแบบว่าไปเดินลิบไปเดิน raid หรือว่าเอาบูซอเนี่ยซื้อเอานะฮะอันแรกก็คือไม้นะครับไม้ผมหาไม้อยู่นะนี่ผมตัดไม้ก็จะได้เป็นตัวนี้ครับ เป็น log นะเดี๋ยวเราจะไป craft เป็น lumber นะฮะต้นไม้ต้นนี้ประมาณแปดชั่วโมงครึ่งอ่ะมันจะเก็บได้ปลูกวันหนึ่งถ้าเกิดเราวน เป๊ะๆเนี่ยมันก็ได้ประมาณสัก วันละสามรอบครับที่ standard จะวางได้สิบสองต้นนะฮะต้องเรียงให้ดีนะเรียงไม่ดีวางไม่ครบนะวัตถุดิบที่สองนะครับก็คือตัวแร่เหล็กนะครับก็ได้จากตัวนี้ฮะตัวนี้จะปลูกภูมิภาคไหนก็ได้นะปลูก map ไหนก็ได้ไอตัวกังหันเนี่ยมันปลูกที่ไหนก็ได้มันก็ได้วัตถุดิบไม่ต่างกันครับได้เยอะเหมือนกันแปดชั่วโมงเหมือนกันครับไม่ว่าจะการเก็บการทำอะไรเนี่ย labor จะใช้เยอะมากต่อวันชิ้นที่สามก็คือ ดอกไม้นะครับต้นดอกไม้ต้นนี้นะต้นกุหลาบนะต้นนี้ก็จะปลูกได้พื้นที่ของ map พาร่านี่ครับเขตร้อนนะครับเป็นต้นไม้เขตร้อนนะ นะฮะ เก็บไปนะครับเพื่อจะได้ตัว skin ตัวนี้ครับเป็นเหมือนลูกไหมตัวนี้นะฮะเป็นเหมือนไหมสามอย่างนี้ครับจะเป็นวัตถุดิบที่ผมจะเอาไปทำของไปขายนะครับเรียบร้อยครับคราวนี้ผมก็จะมา craft ก่อนนะโต๊ะตัวนี้นะครับ เราก็ต้องมา craft นะครับสามอย่างนี้ craft ให้หมดเลยนะฮะ ถ้าเกิดเราดองเนี่ยผมดองไว้เยอะมันก็จะเสียเวลาหน่อยนะพอเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาโต๊ะตัวนี้ต่อนะครับเพื่อเอาสามอย่างนั้นมารวมกันครับอันนี้ครับจะมีทั้งตัว ที่เราเอาไม้มาทำเอาเหล็กมาทำแล้วก็เอา เอาไหมมาทำนะครับมันจะ craft เป็นซาลิอ่าซาติคอนครับซาติคอนตัวนี้ซาติคอนออตัวนี้มันจะไปเปิดลุ้นพวกสีเขียวสีฟ้าสีทองสีม่วง สีม่วงอะไรเนี่ยที่มัน ทำที่มันออกมาขายกันได้แพงๆครับ เหมือนเหมือนเป็นกาชาเหมือนเป็นกาชาสุ่มออกมานะฮะเหมือนเป็นกาชาสุ่มออกมา กองนึงเนี่ยมันก็จะขายกันอยู่ที่ประมาณ สาม เกือบสี่สิบ สามเจ็ด สามแปดได้แหละลองดู หนึ่งร้อยก็อยู่ที่ประมาณสามเก้า สามแปด สามเก้าได้อยู่นะฮะ เนี่ยถ้าเกิดไปเปิดปุ๊บมันจะมีโอกาสสุ่มได้สีอื่นนะฮะอย่างเช่นสี สีเขียวเนี่ยสีเขียวไอ้สีสีฟ้าเนี่ยสีฟ้าเนี่ยก็ละสี่สิบสมมุติว่าซื้อไปกองหนึ่งซื้อไปร้อยเม็ดสี่สิบเปิดอันนี้ได้สองเม็ดก็กำไรแล้วนะครับ ถ้าเกิดได้สีมากกว่านั้นล่ะสีม่วงก็ก้อนหนึ่งก็สามร้อยป่ะถ้าสีม่วงคุ้มเลย ถ้าสีทองก็ สามพันอ่ะเอาไปลุ้นเอาว่าจะได้หรือเปล่านะฮะมีคนไปมีคนมันซื้อเสี่ยงดวงทุกวันนะฮะอันเนี้ยเสี่ยงดวงทุกวันเพราะนั้นเราก็จะค้าไปขายครับเราอย่าห้ามเปิดเองนะฮะห้ามหลงตัวไปเปิดเองเด็ดขาดนะห้ามคิดว่าตัวเองมีดวงครับผมก็จะค้าหมดเลยสิบกองนะสิบ จริงๆแล้วผมจะได้วันหนึ่งประมาณสิบกว่ากองผมจะขายวันละวันละหนึ่งร้อยหนึ่งกองนะเคก็ประมาณสามสิบแปดบูซอราคาที่ออกไวครับอันนี้ผมเก็บเกินมา วันกว่าๆก็เลยทำได้เยอะหน่อยก็ใช้เลเบอร์เป็นตัวทำนะฮะโอเคนะฮะที่เหลือก็เก็บไว้ทำต่อวันต่อไปนะครับก็ขายเลยนะเช็คราคาถูกสุดตอนนี้ก่อนนะฮะราคาถูกสุดตอนนี้อยู่ที่สามแปด สามแปดพอดีแหละ เราก็ขายไปเลยเอาแบบออกง่ายก็คือสามแปดเป๊ะเป๊ะๆไปเลย โชะ อีกอันหนึ่งก็ เหมือนกันสามแปดเป๊ะๆเน้นออกไวเห็นปะ สองชิ้นนี้ วันหนึ่งก็จะได้เพิ่มมาจากที่แลกดาวเนี่ยแลกดาวได้ร้อยแปดใช่ไหมขายอันนี้ได้ เหลืออาเชียมอีกนะวันหนึ่งก็ได้เกือบสองร้อยอะที่คำนวณไว้นะครับก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะสร้างรายได้ให้กับคนที่มีพื้นที่บ้านเช่าอย่าปล่อยให้ว่างนะครับซื้อต้นไม้มาปลูกซะนะครับเป็นการสร้างรายได้ได้อีกหนึ่งทางนะครับเพราะถ้าเกิดมีแนวทางครับในการสร้างรายได้จากเกม ArcheWorld อีกเนี่ยผมก็จะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาศึกษาได้ใครที่เล่นอยู่ก็อย่าลืมไปทำตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ